วันวันหนึ่งนี่ส่งให้ลูกค้าเยอะขนาดนี้เลยสี่คันรถเลยคิดดูสิสังเกตว่าตอนนี้ตัวเองไปไหนนะคนก็จะทักตัวเนี้ยว่าพี่ตั๊กจ๋าหนูใช้นะเอมี่ไฮยาเอเซนส์เซรั่มใช้อยู่นะคะมันดีมากเลยก็เลยไม่แปลกใจอะว่าทำไมวันนี้ส่งลูกค้าเยอะขนาดนี้ก็คิดดูสิพี่ตั๊กไปถ่ายรายการนะมันจะเป็นไปที่ทำงานที่เวิร์กพอยต์ไปถ่ายรายการนะไม่หมดหนี้หรือรายการร้องไห้กำแพงหรืออะไรก็ตามอะทุกคนก็เข้ามาทักว่าใช้อยู่นะคะเอมี่ไฮยาเอเซนส์เซรั่มหรือจะไปที่ เจ เอส แอล นะไปถ่ายกิ๊กดูคนก็เข้ามาทักหรือกลับบ้านที่พิษณุโลกนะไปช่วยพี่ๆที่กองทุนปันน้ำใจนะคะใช่ไหมเราไม่เคยไปบอกไปกล่าวเขาเลยเขาใช้กันเองทุกคนเข้ามาทักพี่ตั๊กหมดเลยว่าตอนนี้ใช้ตัวนี้อยู่นี่เลยนี่เอมี่ไฮยาเอเซนส์เซรั่มจำไว้อยากจะบอกทุกคนว่าพี่ตั๊กนี่เมื่อก่อนก็มีปัญหานะเป็นกระเป็นฝ้าจุดด่างดำเนี่ยเป็นปื้ดๆเลยเฉพาะกระนี่เยอะมากเลยแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยมันจางลงเพราะตัวนี้เลยและตัวเดียวจบด้วยแล้วพี่ตั๊กนี่เป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายมากๆเลยนะคะใช้แล้วยากมากแต่ตัวนี้เอาพี่ตั๊กอยู่และกลายเป็นว่าตอนนี้พี่ตั๊กต้องมีติดตัวไว้เลยขาดไม่ได้เลยใช้เช้าแล้วก็ก่อนนอนนะคะวันนี้มาทั้งทีก็เลยมาพร้อมกับโปรที่พิเศษมากๆเลยนะคะหนึ่งแถมหนึ่งในราคาสามร้อยเก้าสิบบาทเท่านั้นเห็นไหมเป็นราคาที่เหมาะกับยุคเศรษฐกิจแบบนี้แต่พิเศษไปกว่านั้นนะเพิ่มอีกหนึ่งร้อยสิบบาทค่ะรับอีกหนึ่งขวดฟรีเลยเป็นสามขวดเลยนี่ใครอยากสวยหน้ากระจ่างใสอย่างพี่ตั๊กนะจำชื่อนี้ไว้เลยเอมิไฮยาเอเซนเซรั่ม
Oh no!